สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายโกดกับซันนี่เกมนะครับ คนเดิมเพิ่มเติมใส่ไข่ใส่ผักอร่อยเลยนะครับ ทุยล้อเล่น หาครับก็จะมาทำอะไรครับคุณเพชร
นี่อะ
ทำอะไร
ไม่รู้เลยจะทำอะไร
เออไม่รู้เลยจะทำอะไรครับ แม่งไม่ต้องเล่นละล้อเล่นฮะล้อเล่น อ่า จะทีมเอาตังค์เปล่า
อ้าว
อาบอ
นั่น แข่งซอมบี้ไอ้หัดเทพเนี่ยวะ
วันนี้มันสายเบิร์นใช่ไหม นี่เลย เอาใส่ผิดอัน
โอ้ยกระจาย
อ่าเป็นไง สลายป้องกัน สลายโจมตี ป้องกันการโจมตี
ไหนอะไหนฉีกอะ
ฉีกอะไร ฉีกน้ำฟ้าอยู่ในอัพน้ำหอมนะครับ ก็ตัวนี้
ใช้ตุ๊กตาดิโธ่
เหมียวตุ๊กตาหมูอันนั้นมัน
เออดีแล้วดีแล้ว
อ่า เรามาเล่นทีมกันนะครับ เล่นทีมหมดวันหนึ่ง ป้องกันได้แล้ว
สองเอ็มอ่ะ
เอ็มอะไรล่ะ หนึ่ง เข้าไปยอทิ้งร้อยสี่สิบหก
โอ้ ร้อยสี่หกเอง
เนี่ย
อืมอืมกูหกชั่วโมงแค่
นี่นี่เอาผู้ชาย
ร้อยหกแปด
หาผู้ชายสุดฮิตนะครับ กวนอูงไปเลยมึงทำกูเจ็บใจ
เอ้ยอย่าเอายูริเอ้ยยุนอานะยุนอาใส่กระโปรง
โอ้คงไม่ได้ กลับไป
ยุนอาใส่กระโปรงอย่าไปเอามัน
อะไรอะไรกับปอง
ยุนอามันเป็นตุ๊ด
ทำไมอ่ะ
มันใส่กระโปรง
โกงแล้ววะ
เอ้า ไม่เคยซูมเลยอะยุนอามันใส่กระโปรง
ใช่อยู่นาเหรอ
ใช่
อ่า
วิดวิดวิด
เฮ้ยเล่นทีมดิ ตัวนี้มันทีม มัน skill ทีม
ตัวไหน
ตัวที่ใช้อยู่ อ่ะเราเชิญเองเดี๋ยวเชิญ
เดี๋ยวเชิญนี่ จะเอา
เอา <laughs> ใครจะเชิญเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเชิญเองได้แล้วเนี่ย
เออมา เลือกได้หมด
เชิญแล้วเร็ว จะได้ตังค์เยอะๆนะครับ ตัวนี้ได้ตังค์เยอะ จะได้ลองรีวิวได้เลยนะครับ
รีวิวประกอบเพลง
อ่า อยากได้อีกตัวนึงอ่ะ ตัวชื่อว่าคารี่นะครับ
แครี่
นี่ไงแม่งมาเป็นแคร์เลย
ใช่ที่ไหน
แคร์เนี่ย
วี ไอ พี
แคน วี ไอ พี นะครับ อ่า เดี๋ยวเจอที่นั่งธรรมดานะครับ แคน วี ไอ พี นะครับ เจอที่นั่งธรรมดา อ่ะ อ่ะ นาน
เตะออกเลยผม
เตะได้ที่ไหนละมันหัวด้วยซ้ำ เดี๋ยวหนึ่ง
ไม่หนีตามเพื่อนนะ เอาไปแล้วหนีตามเพื่อน
เวลจะอัพแล้วครับ เย่เย่เย่
เวลจะลดแล้วครับ
ก็ เดี๋ยว ถ้าเกิดใครเวลเยอะๆนะครับ ลูกบาศก์อ่ะ เอ้ย ลูกเต๋าพูดผิด ชอบเต๋าเป็นบาทตลอดเลยนะครับ
เออดี
ก็เวลเจ็ดห้านะครับ ซื้อด้วยเงินได้เลยนะครับหนึ่งล้านนะครับ
ซื้ออะไรได้หมด
ไม่ต้องใช้เป็น
แค่มีตังค์ให้เยอะ
เออ แค่มีตังก็เพียงพอและพอเพียงนะครับ ไปไหนอ่ะ
ๆโดนเตะออก
โอ้ มันอุตส่าห์กดมา อ่ะกดผิดอีก เชิญมาเลย
อืมอืม
เราก็ไม่กดตกลง อ้าวคนเดิมนี่หว่า
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมกดเชิญกูเลย เร็วเสียเวลาเยอะมากแล้ว เดี๋ยวเบื่อ กดเด้โถ่เอ้ย
ตัดไปเลย
ทำเสียเวลาเออเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ
ตอนเล่น
มันเสียเวลามากนะครับ ตัดไปไป
ก็ตัด
ไม่ใช่เขตนะ อ่าครับก็มาแล้วตัดมาแล้วเฮ้ยสกิลทีมเอ้ยเอาดิเอาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาดิมาดิมึงมาดิ
มึงเอาดิ มึงเอามึงว้าดิมึงจะต่อยแล้ว
อ่ะมึง อ่ะเอา
เอาเรื่องว่ะจี้แต่ละคน
เฮ้ย
ไม่ผมงงมันใส่มาทำไมสองอันเนี่ยฮะ เนี่ยมันกล้าแบบอันนึงไม่ออกอีกอันนึงออกใช่ไหม อย่างนี้มันออกทับนะครับอันไหนเปอร์เซ็นต์ออกเยอะกว่ามันก็จะออกอันนั้นนะครับ ว่าอันนี้ดีกว่าอีกเนี่ย เอ้ยเอาเรื่องว่ะ ไม่มีไว้อลิสอะเพชร
สองวัน
ไม่ถามมึงอะ
อ๋อ ไม่มี มึง skill skill เพิ่มอะไรวะ
เพิ่มเงิน
โอ้โห โคตรดีเลย
เนี่ย โบนัสทองยี่สิบได้รางวัลบน
อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จ ผมไปเก็บมาดิ
ไม่อยากจะจับไม่อยากจะตัดใจตัวเอง มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้ว
โอ้เล่นอย่างนี้ เจ็ดดิ
จำเป็นต้องขัดใจ
แค่นี้ต้องใช้เลยเหรอ
เอาเก้าให้มึงมาซื้อไงแผนแผนเข้าใจปะ
เห็น
นี่เดี๋ยวไปหกให้
จะละลับไปหาก
โอ้ดีไม่สิบสอง
มันก็ขี้ดิ
ก็เจอได้ บวกสามสิบเหมือนกัน
อ้าว
เดี๋ยวผมมาเก้าดีกว่านะครับ
ไม่เอา
โอเค
ไม่โอเค
เอาเก้าหรือเอาห้า
เอาหก
เชโตไปเลยบิน บินไปในท้องนภา
อุ้ย ท้องนาบา บินไปจอข้าไปค่ะ
เอ้ยร้องอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยแป๊บนึง <gasps> ไม่ ใส่ลืมใส่ระฆังมาเลยครับ
ไอ้นี่
กระดิ่งระฆังระฆังนะครับ
ระฆังกระดิ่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 ง
ไม่นะ โอ้เบิ่นจังวะ
ส่งเอ้ย ไอ้เบิ้ลเยอะแหละ
เยอะ เออเบิ่นเยอะไปแล้วตบดิตบมัน
ตบที่เลย อ้าวไปเลย
ไปไปไป
ว้าย
เดินอย่างนี้ก็ไปสิ
ไอ้เบิ้ลเยอะไอ้เบิ้ลเยอะ โอ้เบิ้ลอย่างนี้ไม่ซื้อไอ้นี่มาเลยล่ะ
เออสร้าง
สามหลัง
ไปเอาให้ได้ละ
ให้กูเอาอันนี้เหรอ
สองสี่เอาหก
ต้องนับอีกเหรอ
เชดเอาหกให้ได้นะ
ไม่เอาขี้เกียจ
แต่มันทอยแปลกๆนะครับ มันดูแบบเหมือนเหมือนยังไงอะ
เก็บกองไว้ก่อน
แบบ พูดแบบเออต้องลองเล่นเองมันแปลกๆเวลาตัวมันเดินแบบมันเหมือนหุ่นนะหุ่นหุ่นเออมันค้างๆกระตุกกระตุกนะครับ
มัน ค้างๆ เอ้ยตกตุ้ย
มันแบบหุ่นตึกตึกตึกหุ่นเหมือนอุลตร้าแมนเล็กๆที่เคยแถมอยู่ในขนมอะเคยเล่นไหม
มันยอ่อน เกี่ยวอะไรกับอุลตร้าแมน
นะ นั่นดินะ สร้างแม่มเลย
อ๋อก็ เอ้ โอ้ทำไมไม่เอาไอ้นี่วะ
นี่แผนแผนแผนผมเยอะครับ
แผนบ้าบอเลย
บินแล้ว พูดเล่น
บินอยากเห็นบินมึง โอ้โหบินโอ้โหระบม ชนะเลยไหม
อ๋อ มึงจะให้แพ้เราอืมถ้าเกิดผมไม่ใส่นี่
หนึ่งสอง
กระดิ่งไม่มี
หากายเป็นเสียง
มาไอเนี่ยวิหารสองสี่ สี่ทอยออกจะง่าย เยี่ยม แต่มันไม่มีจบอะดิ
ก็ชนะแล้วเนี่ย
อ่ะนะแล้วเออนะแล้วนี่ว่ะเอ้านั่งง่ายจังวะ
บ้าบอยนี่
ได้ตังค์ได้ตังค์เยอะดูดูดูเป็นไงเป็นไงตังค์เยอะมาก
เอาไงเด้
ได้หมื่นหกได้หมื่นสี่มันมันได้ของเพื่อนด้วย
ไม่ แม่งมันโดนไล่ออกอะ cover หมด
ไอ้เหี้ยแค่มันโดนไล่กันหมดได้ตังค์เยอะนะครับตัวนี้แต่ เวลาเล่นอะไรเงี้ย
ก็ถือว่า
ไม่แนะนำเอาไว้เล่นเล่นเก็บตังค์อะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้
เล่นกับหมากับแมวที่มันโง่ๆต้องเล่นปั๊มกับเพื่อน
เอาไว้เล่นจริงจังนะ เออ เล่นปั๊มกับเพื่อนเล่นปั๊มตังอะไรอย่างนี้นะครับโดย
และขวาน
โดยเฉพาะไอ้ตอนที่มันมีอีเวนต์โบนัสทองด่านไอ้นั่นอะ
อาร์ พี
ด่าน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 ซอมบี้อะครับด่านซอมบี้ตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้มันเพิ่งออก
อ่านเทพ เอาซ้ายขวากลาง
อืมเป็นขวาดีกว่าไหมขวามันจะดี
เอ้ยกด เปิดปิด
เวลอัพแล้ว
เอาขวา บอกขวาเอาซ้าย
จึ๊บเก็บตังค์เก็บตังค์ ตังค์นี่บางบางคนดู
จึ๊บ อุ้ยภูมิ
เชได้การคิดตันจากอะไรอ่ะเอ้ยการคิดตัน
จากไอ้นี่ไอ้นี่อะไรวะ
แพ็กการ์ดมาม่า
เออประกาศมามา
มันให้ด้วย
ให้ให้ให้
กูเปิดไปกี่รอบไม่เคยได้เลยนี่ยังไม่ได้เลย
มือไม่ดีไง
นะครับ ก็ดูคลิปประมาณนี้ก่อนละกันนะครับจะได้ไม่ยาวเกินนะครับเดี๋ยวจะน่าเบื่อจะได้ดูคลิปอื่นคลิปอื่นๆกันด้วยนะครับอ่า
เดี๋ยวเราจะ
ก็วันนี
รีวิว้
รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้ตังค์เยอะเฉยๆนะครับ ไม่ได้โหดอะไรมากเลยนะครับก็กลับก่อนกลับ ก็
กลับก่อน
ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับก็
เอาวีดัด
ถ้าเกิด ชอบก็กดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาสวีดัสสวัสดีทุกท่านนะครับบ๊ายบาย